สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆและสอนใช้งาน indicator นะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆในการรับชมและโปรดศึกษาข้อมูลด้วยตัวท่านเองก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมไม่ต้องทำตามที่ผมบอกทุกอย่างนะครับโอเคครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับผมตัว Indicator Big Guy นะครับผมคือขอบคุณเพื่อนๆนะครับจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่าคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะเป็นคลิปแรกของผมเลยนะที่แบบมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆคนใหม่เข้ามากดติดตามผมเยอะเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณเลยณที่นี้นะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผมกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับอาจจะได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับสำหรับตัว Big Guy นะครับผมตัว Indicator ของเมื่อวานนี้ครับผมตัว Big Guy ฮะตัวนี้นะครับผม ผมเนี่ย วันนี้ผมได้เล่นลองเล่นอีกนะครับแล้วก็มีการปรับค่า setting นิดหน่อยนะผมเพิ่มเติมไปนะผมว่าสัญญาณมันดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไปลองกันที่ BTC นะครับผม BTC แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะดูอันนี้ก็ได้นะครับผม ตัวโอ้เดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตหาก่อนนะครับเอาอันไหนดีเนี่ยอันนี้อันนี้เซตไว้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็น Big Guy เนี่ยข้างล่างนะตรงนี้เป็นเวอร์ชัน Original นะครับผม Original นะครับก็คือค่าต่างๆนี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมแล้วผมก็ลองเล่นนะครับวันนี้ลองเล่นอีกนะผมก็เลยเอ๊ะตรงนี้ติ๊กได้นี่นามันติ๊กแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมคือมันไอตรงเนี้ยมันชื่อมันบอกว่า Burj Khalifa นะผมก็ว่ามันคุ้นๆนะมันก็คือชื่อของตึกที่ดูไบอะเพื่อนๆตึกที่สูงที่สุดในโลกอะ Burj Khalifa ที่ดูไบผมก็ทำไมเขาตั้งแบบนี้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็คลิกเข้าไปมันจากไอ ที่มันเป็นภูเขานะผมมันก็กลายเป็นยอดตึก Burj Khalifa น่ารักดีนะครับผมเขาเข้าใจเขียนนะครับผมชอบนะครับชอบ แล้วผมก็ลดการตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ red dot ลงมาเหลือ92นะครับผม ตัว original ของเขาเนี่ยมันคือ93นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการปรับตรงนี้เป็น92เพื่อนะครับเวลาเรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงอะครับเพื่อนๆ ตัว time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีตัวเส้นที่เราออกออเดอร์นะครับ ออกปรากฏมาให้เราเห็นด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมใน original เนี่ยเส้นแดงอันนี้นะครับมันไม่มีนะครับผมถ้าเราลดมา1แต้มเนี่ยนะครับลดค่าลงมาเหลือ92นะครับมันก็จะได้เส้นนะครับมาให้เราเล่นใน time frame ที่สั้นๆนะผมในอย่างเนี้ยก็คือเรา เข้าออเดอร์นะครับผมที่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับผมเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้นะครับแล้วเราก็ออกออเดอร์ที่แท่งนี้นะครับผมที่มันหยุดสีแดงตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเราก็ยังกำไรนะผมนี่กำไร 11% นะครับที่ไม้นี้นะก็เนี่ยครับผมถ้าเราเล่น time frame เล็กนะเราต้องไปลดการตั้งค่าแล้วผมก็เลยเปิดมันคู่กันไปเลยนะผมหน้านี้ผมก็เลยใช้ไอตัว Big Guy นะผมทั้ง time frame เขาเรียกว่าทั้งการตั้งค่าอันบนอันล่างเนี่ยถ้าเราใช้1 day เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีผลอะไรต่างกันมากนะผมอาจจะมีตัวแท่งเทียนตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะเน้นด้านล่างเป็นหลักนะครับผมเพราะว่า ด้านล่างเนี่ยสำหรับ time frame 1 day อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้ ตัว ไอ้ Burj Khalifa เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าถ้าเวลา มันขึ้นไปทำยอดสูงๆเนี่ยเป็นทำเป็นตึกเนี่ยมันก็คล้ายๆที่ผมอธิบายเรื่องภูเขานั่นแหละนะครับมีการสร้าง ราคาตรงนี้เยอะนะมันมีการซื้อราคาตรงนี้เยอะก็เลยขึ้นไปเป็นยอดตึกเบิร์จคาลิฟา <laughs> นะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมเนี่ยแบบมัน มีการทำยอดตึกอย่างเงี้ยนะฮะก็มีการสะสมราคาแหละนะครับผมเนี่ยสำหรับ BTC นะผมมองว่าเนี่ย BTC ใกล้กลับตัวแล้วนะเพื่อนๆมันใกล้มากๆแล้วครับผมก็ต้องคอยเฝ้าติดตามกันนะเพื่อนๆเพราะว่า indicator ตัว Big Guy เนี่ย ทำภูเขาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมาหลายหลายภูเขาแล้วนะผมซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันไม่เคยทำภูเขาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะเพื่อนๆดูป่ะเห็นไหมครับตรงนี้มีที่มีการย่ำราคาเนี่ยก็มีภูเขาอยู่3ลูกนะแล้วก็มีจุดเขียวๆเนี่ยปะปลายมันบ้างนะครับก็คือมีการซื้อแถวเนี้ยนะครับในกรอบสั้นๆนะครับตรงนี้นะนี่ นะครับคือกรอบเนี้ยมีการซื้อนะครับผมซื้อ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 แล้วก็มีการดันราคาขึ้นไปในที่สุดนะครับแต่นะปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมเนี่ยถ้าตรงนี้นะเทียบกับตรงนี้นะคือแบบตรงนี้นะเนี่ยมีการซื้อนะครับซื้อตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยซื้อมียาวมานี่เลยนะผม เนี่ยซื้อหมดเลยนะผมเนี่ยย่ำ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 ซื้อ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 ตรงนี้อาจจะไม่รวมนั่นอันนู้นอ่ะเนี่ยตรงนี้มีการแบบมีการซื้อนะครับแล้วก็มีการซื้ออีกแล้วก็มีการซื้ออีกนะครับประมาณ3รอบเลย <laughs> นะครับ ผมก็เลยแบบมองว่าเนี่ยยอดตึกนะครับยอดตึกคาลิฟานะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับมีการซื้อในตึกนะครับเนี่ยซื้อมาตั้ง1 2 3 4ไม้แล้วครับผมสะสมพลังงานมาแล้วไม้เนี้ยก็ยังมารับอีกนะมันยังมาซื้อรับอีกนะเนี่ยนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่านะครับในเร็วๆวันนี้นะครับผมถ้าไอ้เรื่องข่าวของเฟดอะไรนะที่ว่าคนเขารอกันอยู่นะครับเดือนเนี้ยนะครับผมที่ว่าเดี๋ยวเฟดมันจะมาประกาศอะไรเรื่องดอกเบี้ยอะไรเนี่ยแล้วเขาก็จะดูว่าไอ้ตัวอะไรนะเงินเฟ้อหรืออะไรเนี่ยแหละ มันจะทำให้นักลงทุนกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะแบบไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มันก็ต้องมาดูกันนะครับผมเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็มีการทำยกเทรนขึ้นไปนะครับผมเองเนี่ยผมตีเส้น trend line เงี้ยมันก็มีการยกแหละนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังทำ เขาเรียกว่า low นะครับไอตัว high Higher low นะครับเรียกถูกเรียกผิดขออภัยนะครับ ก็คือมันก็ยัง วิ่งสามเหลี่ยมอยู่นะครับผมต้องรอดูว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะผมมองแบบนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็มองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นแหละนะครับผมแต่มันต้องผ่านไอตัวช่วงเวลามีนาเมษานี่ไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมีนานี่มันจะจบไตรมาส1ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไตรมาส2ก็จะเป็นเดือนเมษาเนี่ยเขาก็จะ น่าจะต้องดูทรงอีกทีหนึ่งว่าหลังจากประกาศแล้วเดือนเมษาเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงถ้ามันดีก็ไปได้นะผมแต่ถ้ามันแย่ผมก็ว่าน่าจะไม่ขึ้นนะครับผมต้องดูในช่วงนี้นะครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยต้องจับตาดูนะครับผมว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เรื่องของอะไรเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับส่วนกราฟเนี่ยยังไงช่วงนี้ผมว่ามีการ เขาเรียกว่าสะสมราคามาเยอะแล้วอะจะเก็บของกันมาเยอะแล้วอะช่วงนี้นะครับ ผมว่าเขาก็คงอยากให้ขึ้นกันแล้วแหละนะครับเนี่ยเก็บของมาเนี่ยโซนนี้เก็บกันมานานแล้วอะ มันก็ควรจะขึ้นนะครับผมมันก็ควรจะขึ้นนะ โอเคนะแล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะมา ให้ดู indicator อีกตัวหนึ่งอะที่ผมเข้าไปหามานะผมจากเจ้าของที่ทำตัว Big Guy นี่แหละนะครับผมก็มันก็มี indicator ตัวนี้นะครับผมไอตัวอะไรเนี่ยไอเนี่ยอันเนี้ยนะครับผม Thermocamp เหรอ Thermocamp หรืออะไรสักอย่างเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีตัว PI ตรงนี้นะครับผมซึ่งนะครับผมไอ indicator 2ตัวเนี้ยนะครับมัน ผมอธิบายไงดีผม run ให้ดูแล้วกันมันหลักการทำงานของมันนะครับผมไอเส้น แดงๆอันนี้ผมมันจะมีการ run ราคา อยู่เหนือแท่งเทียนนะผม หมายความว่ามันคาดการ forecast ว่าเดี๋ยวแท่งเทียนตรงนี้นะมันจะต้องมาชนถึงตรงนี้นะครับผมตรงป้ายราคา 31,898 เหรียญ เอ้ยบาทนะครับผมเพราะปัจจุบันราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เองนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวนะวันนี้พอดีย้อนไปนะครับผมดูป้ายราคาซิตรงนี้มันเท่าไหร่ มัน210,400เหรอ210,400แล้วข้างบนเท่าไหร่นะอ๋อ318,098อ่ะนะผมมันทำนายว่าเดี๋ยวมันจะต้องขึ้นไปอีกประมาณ100,000อ่ะแบบโอ้โหมันจะได้หรอวะนะอะไรเงี้ยนะครับผมก็นะเดี๋ยวผมก็ลองรันดูนะว่ามันไปถึงจริงเปล่านะผมนี่นะอันนี้ก็วิ่งขึ้นไปปุ๊บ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 หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ยนะครับอ่านดูราคานะปุ๊บนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับมันมีสัญญาณบอกว่าให้เข้าซื้อมาจาก indicator ตัวเนี้ย PI ผมไม่เข้าใจว่า PI ย่อมาจากอะไรนะครับ แต่ว่าอ่ะสมมุตินะครับเราเข้าออเดอร์ตามแท่งนะครับแท่งนี้นะครับเขาบอกว่าให้เข้าแท่งนี้นะอ่ะสมมุติเราเข้าออเดอร์ไว้นะครับเข้าออเดอร์ไว้ขำๆเลยเพราะว่า ตอนนี้สมัยช่วงนี้นะบิตคอยน่าจะไม่มีคนสนใจน่าจะเป็นแบบ ใครอะไม่รู้เหมือนกันแบบคนมีเงินเย็นคนแบบสนุกสนุกอะแบบอ่ะซื้อก็ซื้ออะไรเงี้ยขำๆบิตคอยคืออะไรยังไม่รู้เลยนะครับคนทั่วโลกยังไม่ยอมรับเลยทุกวันนี้เหมือนคนแบบมองว่าเป็น scam หรืออะไรเงี้ยอาจจะมีคนซื้อนะตรงเนี้ยนะแต่ผมว่า indicator ตัวนี้ไม่จะไม่เกิดจากโลกบนโลกใบนี้หรอกมันเพิ่งสร้างมาเมื่อนานนี้แหละนะอาจจะดูขำๆนะผมอ่ะแล้วมันก็ run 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 ขึ้นไปนะผม run ขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหแบบมันบอกว่า forecast ไปถึง 400,000 แล้วอ่ะมันจะถึง 400,000 เนี่ย 450,000 460,000 470,000 480,000 490,000 500,000 500,000 ไปแล้วโอ้โหนะครับ ใครจะไปเชื่อนะว่าบิตคอยมันจะไปได้จริงๆครับ600,000นะ600,000ไปแล้ว670,000 690,000 700,000นะครับผม forecast ยัง run ต่ออยู่นะผมยังบอกว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะขึ้น <laughs> ได้จริงเหรอวะอะไรเงี้ยนะดูคิดดูนะเพื่อนๆแบบบิตคอยแบบมันไม่ได้มีการยอมรับนับถือจากใครใดๆเลยนะผมว่า มันจะไปได้เหรอวะบอก800,000 900,000ยังไม่หยุดขึ้นเลยนะทั้งๆที่บางทีก็มีลงนะผมแต่อันนี้มันก็ขึ้นต่อนะครับเอ้ยทำไมมัน forecast ไกลจังนะครับผมก็ดูนั่งดูนะครับดูแล้วเดี๋ยวนะครับดูไปเป็นล้านแล้วครับผมนี่ไปเป็นล้านแล้วนะบอกทำนายว่าจะไปเป็นล้านแล้วแต่ราคาจริงตรงนี้ปัจจุบันอยู่ 300,000นะ <laughs> บอกจะไปเป็นล้านแล้วอ่ะนะครับอ่ะว่ากันไปนะครับผม มันมีจะขึ้นเรื่อยๆนะผมมันไม่เคยลดมูลค่าลงเลยไอ้ตัวนี้นะ แปลกเหมือนกันนะครับผมก็ขึ้นของมันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของมันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนนะผมไอ้นี่เรายังไม่ได้ <laughs> take profit เลยเนี่ยไอ้เนี่ย ไม้เดียวของเราเนี่ยไล่มาถึงนี่เนี่ยโอ้โหกำไร500% นะครับถ้ามาถึงตรงนี้มันบอกนะ 900% นะผมโหตายแล้วสมัยนั้นนะวันที่เท่าไหร่เนี่ย29 กรกฎาคมปี 2020 บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวบิตคอยจะไป 1.3 ล้านบอกโหปัจจุบัน 300,000 บอกจะไป 1.3 ล้านมันจะบ้าเหรออะไร <laughs> นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวดูซิว่ามันจะไปได้จริงเปล่านะครับไป 1.3 ล้าน 1.335 ล้านครับไปแล้วนะครับ ไปครับดูครับราคาปัจจุบันนะครับอยู่เท่าไหร่ 370,000 นะครับอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เอาละผมว่ากราฟน่าจะมี เริ่มขึ้นแล้วนะครับไปแล้วเริ่มไป 1.6 ล้านนะครับไป 1.7 ล้านนะครับอีกราฟบอกว่าไงตูมนี่ครับผมไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับผมไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่านะครับเมื่อเวลาที่ ตัวราคานะครับผมเนี่ยมันวิ่งมาชนตัวป้ายนะครับผมเนี่ยเส้นของป้ายเนี่ยเส้นของป้ายตรงนี้นะครับผมเนี่ยชนกันพอดีเป๊ะนะครับผมนี่จุดนี้เลยนะครับชนกันเป๊ะเมื่อไหร่ปุ๊บ take profit ที่ทันทีนะครับผมที่ราคา 1,792,951 นะครับตรงนี้เลยนะครับผมชนปุ๊บ TP ปั๊บนะครับผมไม้นี้ซื้อไว้ขำๆตั้งแต่สมัยลูกยังอะไรเขาเรียกว่าลูกเพิ่งคลอดนะครับผมตอนนี้ลูกจะบวชแล้ว นะครับบางที profit เอาวันนี้นะผมโอ้โหใครจะไปเชื่อซื้อเก็บไว้ ในกระดาษนะผมนี่แบบเมื่อก่อนเป็นแบบ wallet ไงเหมือนไอ้อะไรนะโฆษณาของ Bitkub อะนะผมซื้อเก็บไว้นะผมแล้วพอดีลูกมาเปิดเจอกระดาษอันนั้นนะครับโอ้โห กำไรไปเท่าไหร่วะเนี่ย 1,289% นะครับ ตั้งซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยซื้อตั้งแต่8 มกราคมปี19 8 มกราคมปี19นะครับผมที่มันมีสัญญาณให้เราเข้าซื้อนะ buy ตรงนี้นะผม buy เลยนะครับ indicator บอก buy เลยนะครับผมแล้วไป sell ตอนที่ราคาวิ่งไปชนนะครับผมเนี่ยพอมันวิ่งไปชนกันเสร็จปุ๊บเราก็ TP ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะย่อครับผม มันก็จะย่อลงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มีป้าย sell ขึ้นมาครับมีป้าย sell ขึ้นมา มีอันนี้มันมีย่อนะฮะย่อแล้วมันก็ไปชนอีกทีหนึ่งนะผมอันนี้มันเกือบชนนะมันเกือบชนแต่มันไม่ชนไงมันก็เลยไม่จบนะครับนี่เห็นไหมมันนิดเดียวนะไม่ชนนะมันย่อลงมาแล้วมันก็เด้งไปชนนี่ครับตรงเนี้ยชนพอดีเลยนะครับสนิทนะครับสมานกันปิดแผลมิดพอดีนะครับผมป้าย indicator sell บอกให้ sell ออกที่ช่องนี้นะผมแล้วก็ออกได้นะผมแต่ว่า อันนี้ผมก็ออกเร็วไปนะผมเพราะว่าจริงๆแล้วป้ายมันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่มันให้เราออกแท่งนี้นะแท่งนี้นะครับมันก็ต้องกำไรเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นะทีนี้มาครับเมื่อมันบอก sell แล้วเนี่ยมันจะต้องกลับตัวเป็นขาลงนะครับเนี่ยมันกลับตัวเป็นขาลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมจบนะครับจบ turn ขาขึ้นนะครับลงมาเป็น turn ขาลงนะครับผมแต่ forecast ฮัลโหลเขาลงแล้วเพื่อน <laughs> มันยังขึ้นไปต่อนะมันยังขึ้นไปนู่นเนี่ย2.9 ล้าน3 ล้านแล้วจะบ้าแล้วบ้าไปแล้วนะครับ ไปของมันไปของมันเรื่อยนะ3.4 ล้านแล้วไม่หยุดอีกนะครับ ครับไปแล้ว3.6 ล้านนะครับ3.7 ล้านก็ยังไม่หยุด3.8 ล้าน3.9 ล้าน3,965,112 บาทณปัจจุบันนะครับที่ตัว forecast คาดการณ์ว่า วันใดวันหนึ่งนะผมราคานี่นะครับจะพู up กลับขึ้นไปชนตรงนี้แล้วก็ทำลงมาใหม่ดังเช่นในอดีตที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆจะเชื่อไหมล่ะวันนี้นะครับปัจจุบันราคามันเท่าไหร่ 1,299,226 จะไปถึง3.9 ล้านเพื่อนนะฮะจะไปถึงวะ <laughs> ตั้งคำถามอีกแล้วมันจะไปถึงเหรอวะ ว่างั้นนะครับ นะครับลงตรงนี้ ไปเดี๋ยวปรับสเกลกัน ปึ๊บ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 เอาใหม่นะครับสมมุติ คนเพิ่งมาศึกษาบิตคอยน์เพิ่งมาดูคลิปนี้เลยบอกอ่ะเอาหน่าฉันมีเงินเก็บอยู่ 1,000 บาทนะฉันจะซื้อทิ้งไว้ให้ลูกของฉัน <laughs> ในวันที่มันก็จะไปถึงสักวันหนึ่งนะ3.9 ล้านนะ นะครับแล้วนี่ประมาณแถวนี้นะตึ๊บนี่ชนไหมสมมติอย่างนี้กำไร 204% นะครับเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ โอ้ยแต่มันต่างกับเมื่อก่อนเยอะนะเมื่อก่อนนี้เล่นกันเป็นพันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้นะแต่ก็อันนี้ให้ดูขำๆนะผม indicator เนี้ยมันก็ดูแล้วมันก็สนุกดีนะผมยิ่งราคาบิตคอยไปข้างหน้านะครับไอตัวนี้ก็ยิ่งสูงขึ้นนะผมแล้วสักวันหนึ่งนะใน wave ต่อมานะผมถือว่ามันน่าจะเป็น wave ต่อมาแหละนะครับ อย่างเงี้ยสมมุติว่าตรงนี้คือ1เนาะ นี่อันนี้คือ2ลง3สักวันหนึ่งก็ต้องขึ้นไปทำ4นะครับ นะ4เอ้ยขึ้นไปทำ3สินะ นี่นะประมาณนี้นะครับขึ้นไปทำ3ไปชนอีกทีนึงแล้วก็ลงมาเป็น4ใหญ่สักวันก็ไป5ใหญ่ไปถึงไหนก็ไม่รู้นะไปถึงแบบผมว่าเป็น10ล้านอะ10ล้านบิตคอย เวอร์ไป เวอร์เวอร์เวอร์นะครับกาวโคตรเลยนะครับผมก็นะครับสักวันหนึ่งครับมันก็ต้องขึ้นไปชนนะผมมั่นใจแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองแล้วก็ อย่างอันนี้เดี๋ยวผมวัดเล่นๆนะครับวัดเล่นๆนะ เอาเป็นช่วงวันที่ ตั้งแต่ที่เข้าออเดอร์แท่งนี้ จนมาถึงแท่งที่มันให้เราขาย824วัน ประมาณเกือบ3ปีอ่ะ2ปีกว่า2ปีกว่าป่ะ3ปีกว่ามันประมาณนั้นแหละไม่แน่ใจนะครับบวกในใจคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เนี่ยนะ เนี่ยสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็น่าจะไปถึง นะครับ จากตรงนี้จากตรงไหนจากตรงนี้มาจนถึงตรงนี้มันกี่วันแล้วเนี่ย อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะปีหนึ่งแล้วที่ราคามันลงนะครับทำเทรนขาลงมาถ้าจะบอกว่ามันจะขึ้นไปจนถึง3.9 ล้านนี่บวกไปอีก2ปีแล้วกันอันนี้ปี65 66 67นะปี67อะคงไปถึงข้างบน <laughs> ประมาณสัก BTC ละ4ล้านอัพอะดูแล้วนะ4ล้าน4ล้าน5อะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะถึงนะ4ล้าน5เนี่ย4ล้าน5 4ล้าน6ประมาณนี้แน่ๆนะปี67เนี่ยนะ1 BTC เท่ากับ4ล้าน7ตอนนั้นรถไฟฟ้า น่าจะถูกลงมากว่านี้แล้วมั้งเห็น รถไฟฟ้าของเบนซ์นะคันไอตัวอะไรไม่รู้ Q อะไรสักอย่าง400นี่แบบวิ่งได้700กว่าโลเห็นช่องอู่สปินนายเอาไปขับถึงเชียงใหม่โหรถมันดีเนาะเพื่อนๆแต่คันละ8ล้านนะเราก็ สักวันหนึ่งนะคงใช้บิตคอยซื้อรถคันนั้นได้นะผมคิดแบบนั้นนะ <laughs> รถอะไรแพงจังนะครับแต่มันน่าขับจริงๆเลยเห็นเขารีวิวไปเชียงใหม่ สมรรถนะมันช่างดีจริงๆแต่ราคามันช่างเกินเอื้อมนะตอนนั้นจุดๆนี้นะช่วยด้วยบิตคอยนะสักวันนึงจะเอาบิตคอยไปซื้อรถคันนั้นนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ดู indicator ขำๆไปแล้วนะครับตัว The อะไร The Mocat Thermocat นะครับ เอาไว้ดู forecast เนาะ forecast ในอนาคตว่าราคามันมีโอกาสจะไปถึงเท่าไหร่นะผม แล้วมันจะต้องไป take profit กันตรงนั้นแหละนะครับ ไปถึงมันจบชนเส้นแดงแล้วก็จบนะจบกันนะครับ จบ1 wave นะครับในอย่างนี้นะเพื่อนๆก็ดูเอาไว้นะสักวันหนึ่งราคาที่มันอยู่ตรงเนี้ยต้องชนเส้นแดงนี้แน่นอนนะครับ เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราผมมาดู indicator อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวด้านล่างเนี่ยนะครับThermocam Oscillator นะครับผม เอามันเนี้ยอันเนี้ยนะครับผมดูแล้วมันเอาไว้ดูพวก divergence นะครับผมเนี่ยเอาไว้ดู divergence นะดู ถ้าคนตี divergence เป็นอ่ะตัวเนี้ยนะครับ ก็สำหรับสาย วิเคราะห์ นะครับอ่ะนี่ให้ดูแถวๆเนี้ยมันจะพอมองเห็นไหมวะเนี่ย อันนี้ทำไมมัน บังจังเลย แป๊บนึงนะครับ เอานี้ลงก่อนเอานี้ลงก่อนอ่ะนี่นะไปแบ่งคนละครึ่งจอนะผม อันนี้เดี๋ยวผมลองตีก่อนนะ อันนี้ลง อันนี้อะไรอันนี้ มันจังหวะไหนวะ เดี๋ยวหาก่อนนะ อันนี้ อันนี้ลงเนาะอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้เกิด divergence อันนี้ไม่เกี่ยวนะทีนี้ลบไปก่อนไหม นี่มันเอาไว้ดู divergence ทรงประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าเนี่ยอันนี้จะเป็น ตัว bearish เนาะ bearish มันก็ลงมาตรงนี้นะผม ตรงนี้มีการทำนี่นะครับผมนี่อันนี้ขึ้นการมีการทำ high นะครับผมแต่ตัวนี้มันทำ low นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็น bearish เนี่ยมันก็ลงมานะผมเนี่ยอันเนี้ยคืออันนี้ก็คือเอาไว้ดู divergence นะครับตัวเนี้ยนะแล้วก็ overbought oversold เนาะข้างบนเนี่ยข้างบนนี้ก็คือ overbought นะครับแล้วมันก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะ overbought ใหม่มันก็ย่อลงมาขึ้นไปอีกนะครับมันก็ overbought นะมันก็ย่อลงมานะผมเนี่ยอันนี้มันก็ทำเขาเรียกนะทำ high ขึ้นไป high ขึ้นไป high ขึ้นไปสุดท้ายมันก็ไปไม่ไหวนะครับผมก็ มันก็ลงมา เนาะแต่จริงๆแล้วก็คนก็ออกออเดอร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปหาจังหวะเข้าใหม่นะพอมันเลยเส้นสีแดงเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าโซนขายของอ่ะนะครับมันก็ไม่ควรมาซื้อแถวแถวไอ้ยอดดอยข้างบนแล้วอ่ะนะครับเพราะว่าเราถ้าเราดูได้ indicator ตัวเนี้ยกองเนี่ยไอ้โซนยอดเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นเม่าที่เข้าไปติดดอยอยู่บนยอดแน่ๆนะครับเพราะว่าเราจะซื้อได้เฉพาะโซนก่อนยอดนะครับตรงเนี้ยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นโซนที่เราสามารถขึ้นรถได้นะผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่ช่วงแถวแถว ประมาณถ้าอย่างเงี้ยเราซื้อเราก็ต้องซื้อประมาณแถวนี้เนาะอันนี้เราก็ซื้อแถวๆนี้นะครับเห็นไหมอันนี้เราก็ซื้อแถวๆนี้อีกนะครับผมแล้วเราก็ไปขายที่ตอนมัน overbought ขึ้นไปนะครับยังไงเราก็ safe นะยังไงเราก็ safe นะครับผมเนี่ยเห็นไหม จังหวะเนี่ยจุดเนี่ยจุดแล้วก็จุดเนี่ยขายนะครับขาย เราก็ยังได้กำไรนิดๆหน่อยๆแหละดูจากรูปเนี่ยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะผมไอตัว indicator ตัวเนี้ยนะครับเอาไว้ดู divergence แล้วก็ overbought oversold นะครับก็คล้ายๆ RSI แหละนะแต่ว่ามันก็น่าจะดูมุมกว้างมุมใหญ่กว่า อันนี้ก็เอามาจากเจ้าของเดียวกันกับเจ้าของ Big Guy นั่นแหละนะครับผมก็ทำมานะก็ สองตัวแล้วนะครับเอามาเล่นๆให้ดูนะครับผม แล้วก็ Big Guy วันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะไอตัวที่เราปรับการตั้งค่าตรงนี้ลงมาเป็น92เพื่อให้มันมีเส้นไอตัว สีแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะผมเอาไว้ดู อย่างเงี้ยนะผมเอาไว้ดูใน time frame เล็กๆปรับเป็น92สิ default เป็น93นะครับขออภัยนะขออภัย นะ93คือค่า default นะครับ92คือเอาไว้เล่น time frame 4ชั่วโมงนะครับผมแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัว Burj Khalifa นี่เอาไว้ดูสวยๆเฉยๆนะจริงๆเราก็จะดูแบบเดิมก็ได้นะผมแบบเดิมของเราอะนะครับ เอา Burj Khalifa ออกนะผมก็จะได้แบบเดิมมานะครับ อันนี้ผมก็ปรับเอาไว้สวยๆแล้วกันเอาไว้ดูเล่น <laughs> ออก back ไป อ่ะ save นะครับ มีตัวอะไรมาเล่นอีกนะวันนี้ผมไปหามาตั้งเยอะเนี่ย มีตัวนี่ Profit Stop Loss นี่ที่เจอมานะครับตัว Buy Sell นะครับผม ตัว4ชั่วโมงนี่4ชั่วโมงเรดาร์นะครับผม4ชั่วโมงเรดาร์นะครับตัวโชว์ Buy Sell ครับเป็น Buy Sell มันเป็นโซนนะครับเขาเรียกนะ เนี่ยมันจะมีโซนแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะก็คือเวลามันอยู่ในโซนสีเทาเนี่ยนะครับคือเป็นโซนเก็บของนะ โซนเก็บของจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ ใช่มั้งนะครับตรงนี้มันมีอะไรไม่รู้บวก10บวก20บวก30บวก40เนี่ยเหมือนแบบยิ่งลงลึกยิ่งเหมือนได้ของถูกอ่ะ <laughs> เหมือนได้ของถูกอะไรประมาณนี้นะอารมณ์อ่ะก็คือสีเทาเนี่ยเก็บของได้แล้วอะไรเงี้ยไม่น่าเกลียดหรอกเก็บไปเถอะอะไรเงี้ยนะพอลงมาสีเขียวนี่ยิ่งดีอะไรยิ่งเก็บอะไรเนี่ยเก็บไปเถอะอะไรเงี้ยเก็บไปเถอะนะประมาณนี้นะ indicator ตัวนี้มันจะบอกว่าเนี่ยเก็บไปเถอะเก็บไปเถอะสำหรับสาย spot อะอย่างเงี้ยนะครับถูกใจก็ฉันจะซื้อตรงไหนดีล่ะนี่แหละมันอยู่แถวๆนี้ซื้อไปเถอะนะฮะ <laughs> อ่ะลองดูก่อนดีว่าย้อนกลับไปนะมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเห็นไหมพอเราย้อนกลับไปนะครับแต่ตอนที่เรายังไม่ย้อนอ่ะตอนนี้มันเป็นพวกโซนสีเขียวนะเนี่ยโซนสีเขียวเห็นปะเขียวที่อะไรอ่ะมันบอกว่าอะไร 10% 20% เนี่ยนะเนี่ยอะไรนะแต่นี้ไม่รู้นัยยะมันคืออะไรนะแต่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะอยู่ในโซนสีเขียวแต่ถ้าเวลาสถานการณ์จริงนะครับสถานการณ์จริง โซนแถวนี้ก็จะเป็นโซนสีเทานั่นแหละนะครับอย่างที่บอกโซนเก็บของนั่นแหละนะครับเห็นไหมโซนเก็บของชัดๆนะ สีเทาเนี่ยนะครับแล้วพอ มันรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมันนะมันก็ ขึ้นไปนะขึ้นไปอยู่ในโซนอะไรของมันเนี่ยลบติดลบทำไมขึ้นก็ต้องกำไรดิ <laughs> แปลกเหมือนกัน ขึ้นไปถึง40นู้นอะไรยังไงต่อเป็นทางตันหรือเปล่าวะ ขึ้นไปได้อีกว่ายังไปได้อีก ลดลงมา20ลดลงมา10แล้วยังไงต่อลงมานี่เก็บของได้แล้ว เก็บ ลง เอ้ยเส้นนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เส้นนี้มันคืออะไรคล้ายๆตัวเส้นอิชิโมกุอ่ะ เส้นของอิชิมากุปะไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมเพิ่งมาเปิดเล่นนะ ผมแค่ไป add เข้ามาแล้วก็ดูว่ามันทำงานยังไงนะ ยังไม่ได้จะสอนเพื่อนๆหรืออะไรหรอกครับ เอามาให้ดูเฉยๆก่อนนะว่าวันนี้เจอตัวไหนบ้าง แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ไอ้ที่สอนนะสอนไปแล้วแหละ วันนี้จะมาเพิ่มบอกเฉยๆว่า ตัว Big Guy เนี่ยสามารถลดลงมาเหลือ 92 แล้วไปเล่น time frame 4 ชั่วโมงได้เนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมา combo ตัว profit loss ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู นี่ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันดึกแล้วตี 1นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะผม ซาโตชิ น้ำตาซาโตชิ ชื่อ indicator ชื่อน้ำตาซาโตชิตลกมากเลยแต่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ อันนี้บอกไปแล้วเนาะไอตัว Thermocam Oscillator นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้อะไร อ๋อ แล้วก็อันนี้บอกไปแล้ว นี่นะครับ วันนี้เจอตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัว MFI 3.2 เนี่ยครับ ตัวนี้ถ้าไป combo กับตัว Big Guy นะ ผมบอกเลยว่าโคตรสุดอะสุดจริงๆนะครับผมเนี่ยแล้ว Money ไอตัว Money Waterfall นี่ก็อีกตัวนึงนะครับ เนี่ย อันนี้คือ full steam เลยที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสอนนะครับ นี่คือ2เซตเนี้ยนะครับ2เซตนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีการใช้ Big Guy นะครับผมมีการใช้ Big Guy มีการใช้ MF 3.2 นะผมมีการใช้ Money Waterfall แล้วก็Profit Loss นะครับผมใน combo กันหมดนะฮะ รับรองพรุ่งนี้แบบมันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนั่งอัดคลิปแบบละเอียดละเอียดเลยนะผมเนี่ย แล้วก็จะมีตัว4H Radar นะผม นะครับใช้คู่กับตัว Buy Sell ว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยสองหน้าเนี้ยนะครับสองแท็บเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสอนละเอียดเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมตี 1แล้วผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมเนี่ยมาทิ้ง เขาเรียก to be continue แล้วก็จากไป <laughs> โอเคนะครับผมเพื่อนนะฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังผมมาจนจบถึงตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมานะครับผมก็นะครับ go to subscribe ไปให้ถึง 1,000 ไปด้วยกันกับผมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับผมสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่อยากจะสนับสนุนค่านมลูกนะครับ ก็สามารถ ได้ที่หน้าจอได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ